สวัสดีครับ คำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 708 คลิปนี้ให้ชื่อว่า ขแมร์ถอยทัพสู้ไม่ได้ ถอดใจถอดนวม คุณหลวง ส.สุดใจปะทะกับน็อบดาโร นักชกชาวกัมพูเชีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 หรือ 2023 ในศึกมวยไทยปะทะกุนขแมร์กติกาแบบกุนขแมร์ที่สนามมวยบายนสตึเมินเจ่ยกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อยากร้องตะโกนในกองโลกา แผ่นดินแผ่นฟ้า โปรดจงมา รับรู้ ขวานทองทั้งสิ้น นี่มันแผ่นดินของกู จะให้ขุดเหวขุดรู นี่มันไปอยู่ที่ ใด ขอโทษขออภัยขอประทานอภัยเมียรักแฟนมวยครับเอามาดูมวยก่อนยกแรกแหกหมาน กางเกงน้ำเงิน คุณหลวง ส.สุดใจ ส่วนน็อบดาโรนักชกชาวขแมร์ กางเกงแดงแรงฤทธิ์ครับ ยังไง ใครสูงต่ำดำขาวมากน้อยแค่ไหนน็อบดาโรสูง168 เซนติเมตรเอาเฮ้ยทำไมดูแล้วสูงกว่าเราอะฮะ ส่วนนักชกไทยของเราสูง172อ่ะทำไมดูเตี้ยกว่าหรือยังไง อ่ะส่วนอายุ ดาโรก็22คุณหลวงของเราก็31แต่สถิติการชกสิโอ้โหน็อบดาโรเนี่ย102 ครั้ง นักชกไทยคุณหลวงนี่ก็72 ครั้ง อ๋อก็เป็นรองอยู่ถึงอายุจะมากกว่าก็ไม่เป็นไร เขา102 ครั้ง ไปชกที่ไหนกับใครยังไงเราไม่ทราบ เป็นยังไง ทำไมผมต้องจั่วหัวประมาณนั้นขแมร์ถอยทัพสู้ไม่ได้ถอดใจถอดนวมเอา ในช่วงนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่3หรือ4เนี่ย ใช่ไหม ที่เราสู้รบกันมาเนี่ยโอ้โหทั้งทหาร กล้าและประชาชนต้อง ชดใช้ชีวิตกับลูกกระสุนของไอ้ ชาวขแมร์16 คนแล้วใช่ไหมเนี่ย วันนี้ก็ฟังข่าว ยิงพลาดไปยังไงไปตกสปป.ลาวจำปาสักอีก10 ลูก ตอนนี้สปป.ลาวก็เขาเรียกว่าไม่ทนแล้ว ยังไงยังไงก็เตรียมทัพกัน ทำไมจึงเหมือนหมาบ้ากัดไปทั่วกันหมดเลยหรือไงเนี่ยเอ๊ะยังไงยังไง คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ก็แล้วกัน คนไทยปะทะ เขมร เดี๋ยวคุณหลวงจัดให้ จัดยังไงถึงต้องถอยทัพสู้ไม่ได้ถอดยังไงถอดใจและถอดนวม เราต้องติดตามชมบุรุษพยาบาลใส่ชุดขาวหรือกรรมการเนี่ย ขาวไปหมดเลยอ่ะ ถุงมือเอ่ยรองเท้าเอ่ย <laughs> ฝ่ายแดงก็ยังคงเป็นนักชกเจ้าถิ่น โดน คนไทยเตะไปถีบไป ยังไงของเรา แม่ไปถึงตรงโน้นนี่ปี 2566 ครับท่านผู้ชม ปัจจุบันนี้เขาไม่ ข้ามไปชกแล้วไม่เป็นไรยิ่งไม่ได้ไปชกยิ่งดีไม่หากินในเมืองไทยเราดีกว่านะ บางครั้งนะบางครั้งมีเพิ่งเห็นเนี่ยใส่ผ้าเกียรติ หรือยังไงเราใส่ผ้าเกียรติโอ้โหยกสองเนี่ยโอ้ย เนาะ สั่งมือกล้องดิจับนิดเดียวเอาไม้กันเบิ่งพ่อเสียดาย <laughs> มีรับแฟนมวยกำลังสิเบิ่งหน้าเบิ่งตาเอ้ยเตะตัดเตะตัดยังไง ขอโทษขออภัยกันไป เอาละพี่น้องชาวไทยของเราวันนี้เจอกริปเฟนนะกริปเฟนเป็นยังไง ออกศึกไปแล้วนอกจาก F16 ดาราแห่งเอเชียใต้ของเรา สุดยอดของเราก็จะต้องออกศึกไปแล้ว ได้ข่าวว่า นายพลของเขมรร้องไห้ผู้นำฮุนเซนบินด่วนไปนู่นแหละ เกาหลีใต้โน่นเป็นยังไงโอ้ย ปล่อยให้ลูก น้องลูกทีมมาสู้ศึก สู้จนไม่รู้ว่าจะหันกระบอกปืนไปที่ไหนไปตกฝั่งลาวอีก10 ลูกโอ้ยเจ้าประคุณรุนช่อง นายพลออกมา ร้องไห้ยอมแล้วยอมแล้วนะเห็นไหม ยังไง ยังไงอ๋อมีแลบลิ้นบิน <laughs> ไม่ยี่ละแม่ทำเป็น ไม่ยี่ละไม่สนอ่ะ คุณหลวงขยับเข้าหา ยังไงดูกันสอนเชิงมวยระหว่างคุณหลวงโอ้โหธรรมดาสักที่ไหนน่ะนะ ยังไง ยังไม่หมดยกนี่อยู่ยกที่สองอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ย มวยคู่นี้ต่อยกัน5 ยก แล้วยังไงโอ้ขโมยต่อยดื้อๆเนี่ยเดินเข้าหา โอ้ยหลบหลีกหลบหลีกโอ้ยทั้งเตะทั้งเสียบ ยังไงพี่เหม็นอ้าวคุณหลวงจัดให้ น็อบดาโรว่ายังไงตัวโตเข้ามาโดนสิรอจังหวะสองต่อยผิดแล้วก็โดนกินฟรี ยังไงแต่หุ่นหน่วยก้านดูดีนะ ผิวพรรณนี่ก็ผิวเนียนโอ้โห เตะเลยป้าย <laughs> กลับกันนะครับคนผิวเข้มๆนี่คนไทยนะ พี่เหม็น เพิ่งเห็นพี่เหม็นนี่ ผิวนวล คู่นี้ผิวนวลหน่อย แต่ครับนี่ผม ตั้งข้อสังเกตไว้หลายครั้งแล้วนะ 2-3 คู่แล้วนะเนี่ย ว่าคนไทยนี่เขาห้ามใส่ผ้าเกียรติและแองเกิลหรือเปล่า แต่ มวยเขมรเนี่ยใส่ชุดเต็มยศถ้าออกต่างประเทศนี่ คนไทยนี่ลอกแบบฉันเนี่ยเห็นไหมฉันเนี่ยต่อย มีผ้าเกียรติมีแองเกิลอะไรให้เรียบร้อยหมดนี่แต่ตอนนี้ผ้าเกียรติเราไปไหนทำไมไม่ให้ใส่ เจ้า โปรโมเตอร์ทำไมเอาไปจัดยังไงเขาขอยังไงก็ให้เหรอ ทำไมลดต้นทุน ลดต้นทุนโอ้ยยังเครื่องแต่งกายของเราลงขนาดนั้น อ้าวหมดยกสองขึ้นยกสามอีละเดี๋ยวเนี่ยมือกล้องเนี่ยโอ้ยกูละสั่ง ยังไง เอาล็อกของค่อยทีมเท่ทีมซื้อสันตัว อ้าวยากระพริบตาครับพี่น้องไม่โอ้โห ก้นจำเบ้าหงายท้องเพราะว่า ยังไงโอ้โหหลบหลีกนุ่นนะแม่ไม้มวยไทย นำมาใช้แต่ของเราสิ เหนือชั้นดูสิออกดอกไหนเราเห็นหมด เอายังไงเอายังไงเลือกชกเลือกต่อยแล้วครับท่านผู้ชมฝีมือเหนือชั้นแล้ว อุ้ย ยังไงเสียบเข้าไป โอ้โหยังกับแค้นทะลุมิติมานะเนี่ยตั้งแต่ปี66รู้ได้ยังไงว่า เขมรรบกับไทยเนี่ยดูสิเอาสิ มีไปฟ้องชาวโลกเขาด้วยว่าตัวเอง อะไรโดนรังแก ว่าไทยเรายิงก่อนยังไงตอนนี้ออสเตรเลียก็ออกตัวมาช่วยไทยเราแล้วโดยเฉพาะ ให้ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะ นี่เห็นไหมโอ้ย ยังไงหักล็อก เขาบอกว่าถ้าไป ยิงปืนหลุดไปทางเวียดนามเมื่อไหร่เขาจะยึดเขมรเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเลยแหละ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเวียดนามเพราะตอนนี้เวียดนามก็เข้าทางเราทั่วโลกเขาเข้าทางเราอยู่แล้วครับ เอาสิเอาสิเหมือนเด็กขี้แย ในบ้าน อะไรอะไรในอาเซียนของเราเด็กขี้แย ใส่ลายป้ายสีพี่ๆเข้าไปยังไง อ่ะ นึกว่าจะโกหกเหมือน ครั้งที่ผ่านมา แต่งานนี้โซเชียลเขามันทันสมัย รู้เห็นกันหมดยังไงจะมาโกหกกันอย่างนี้เหรอ นึกว่าตัวเองไม่ เล่นโซเชียลอย่างเดียวเป็นคนเดียวหรือไง เอาสิ ขยับเข้าหา อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม จบลงในยกนี้ เป็นยังไงถึงใช้คำว่าขแมร์ถอยทัพสู้ไม่ได้ และถอดใจถอดนวมยังไง มีคำตอบช่วงสุดท้ายนี่แหละ เอาอย่ากระพริบตา ยังไง โอ้โห เดอะเมทริก <laughs> เราเคยเห็นแต่เลิศศิลาทำอย่างนี้แหละ <laughs> แม่เดอะเมทริกมาเองโอ้โหเสียบ สุดยอดสุดยอด ธรรมดาซะที่ไหนล่ะคุณหลวงเนี่ยนะ เอาละยังไงขยับเข้าหา เป็นยังไงขแมร์ถอยทัพฮะ ทำไมต้องถอยทัพทัพยังไง เอาอย่ากระพริบตาอย่า อุ้ย โอ้ทุกขบวนท่าเลยเตะเข้าไปเตะนำ โกดอะไรแขนอะไรเตะโอ้โหกระเด็นกระดอนเอาอุ้ย อุ้ยหันหลังแล้วโอ้กรรมการต้องนับอย่างนี้นั่นเห็นไหมหมดยกพอดีด้วยโอ้โห แต่ก็ต้องนับนะ เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องดู พี่นวมถอด <laughs> ถอดนวมแล้ว <laughs> ถอดใจถอดนวมนี่ไงเป็นที่มาของพี่เลี้ยงขึ้นยกสี่ไม่ยอมเลยอ่ะ ถอยทับไปเลยอ่ะเอ้ยกรรมการห้ามทันนี่ก็เงื้ออยู่ปักเข้าไป เห็นไหมขแมร์ถอยทับสู้ไม่ได้ทุกกระบวนท่าต้องหันหลังให้ เอาสิปักเข้าไปหันหลังไปไหนไปไหนกรรมการเข้ามาแทน ถอดใจถอดนวมพี่เลี้ยงรีบถอดนวมเลยครับท่านผู้ชมอ่ะและแล้วตามนั้นแหละครับ <laughs> โอ้ย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ